สวัสดีครับสวัสดีแอนครับ FC ศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราและทีมงานอยู่ที่ อำเภอสิรินธรนะครับ แถวช่องเม็กเลยด่านช่องเม็กนะครับ ก็มาในรุ่น 350 วัตต์ mono hub cut cell นะครับ ตัว AR Coating นะครับ ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวงานติดตั้ง ไปดูพร้อมๆกันนะครับ กับทีมงานก็คือมี ชุดไฟแล้วก็มีต่อ น้ำขึ้นถังด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวรอชมนะครับ ก็อยู่ที่บ้านหินสูงนะครับ ก็เป็น FC ของเรานะครับ จองคิวเราไว้ ประมาณ 2 เดือนนะครับ เพิ่งว่างแล้วก็นัดกันเข้าติดตั้งนะครับ บรรยากาศ อยู่ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ บ้านหินสูงนะครับตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธรนะครับ อันนี้คือตำแหน่ง หน้างานนะครับ ทีมงานกำลังเตรียมนะครับ ก็มีหอสูงนะครับ บ่อบาดาลอยู่ตรงนี้นะครับ ลงปั๊มเรียบร้อยนะครับ แผงเราตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดเสริมไฟนอนนานะครับ อยู่ที่เถียงอีกชุดหนึ่งนะครับ ติดตามชมนะครับ ฮอดน้ำพอดีวะ ตอนนี้แผงเราขึ้นวางเรียบร้อยนะครับ เป็นซันฟรีนะครับ 400ขอไปครับ 350 วัตต์นะครับ mono hub cut cell ตัว AR Coating นะครับ ตัวใหม่ที่กระจกมันเงาเนาะ เป็น multi busbar นะครับตัวนี้ ก็กำลังขายดีเลยนะครับ เงานะครับ เป็นก้อนเมฆเห็นก้อนเมฆเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ กำลังเข้าเครื่องกันนะครับนี่ 350 วัตต์ซันฟรีนะครับ ไฟก็แรงดีนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวคอยดูน้ำกันนะครับ บ่อบาดาลเราก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นบ่อ 5 นิ้ว 30 เมตรนะครับ เราหย่อนที่ 24 เมตรนะครับ เดี๋ยวต่อ ขึ้นถังสูงด้วยนะครับ 2 ถังเลย
เอาคู่มาต่อเอาเฮ้ย
<laughs> จงเอาเด้อมันสิถ่วมนั่นนี่
มันจะโดนหัวกกมองนั่นนี่ เข้าตาที รถโจ้ไปรถโจ้เอาน้ำโจ้
ไหลแล้วนะครับ เราทดสอบเครื่องแล้วนะครับ 2 นิ้วก็เต็มเปี้ย 750 วัตต์ 14.5 คิวนะครับ เอาเนี่ยมาล่องก็ได้ ออกแห้งดีอยู่ น้ำไหลอยู่หรอ
คือน้ำใหม่เนาะ
น้ำใหม่ ว่าท่านได้ใส่แล้วเปิดเป็นชั่วโมงหัวแล้วหาทางบ่อ มันไหลลงไปหา หลุมตรงนั้นอยู่บ่ล่ะ ลงนะ2 นิ้วนะครับ เต็มเนี่ย แผงอยู่ตรงนู้นนะครับ3 แผงนะครับ เดี๋ยว
ว้ามันคือสีแดงโจ๊กโจ๊ก
วิวสวยนะครับ ตอนนี้อยู่บนถังน้ำนะครับ น้ำเราก็ไหลอยู่นี่นะครับ น้ำดีเรียบร้อยหน่อยแถวนี้
น้ำห้องบ่ตันไว้มันก็สิเบิดตัวสูบน้ำห้อง ไปดำน้ำ
น้ำนี่เราลองมา สักพักนะครับ ก็ไหลไปนู่นแล้วนะครับ ตั้งแต่ปากบ่ออยู่นู่นนะครับ นี่ มานะครับ ใสปิ้งแล้วนะน้ำไม่น่าห่วงนะครับ น้ำบ่อนี้โอเค เยอะผ่านเลยนะครับ งานแผงก็ตั้งเรียบร้อยนะครับ control ก็เข้า เบรกเกอร์กันฟ้านะครับ สายดิน ท่อ100 สายนะครับ เก็บงานครบนะครับ เหลือเทปูนนะครับตัวนี้แล้วก็งานไฟข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเสริมนะครับ ไฟนอนนานะครับ ก็มีบอร์ด อินเวอร์เตอร์ 800 วัตต์นะครับ ใช้พวกทีวีพัดลมหลอดไฟนะครับ กับ charger นะครับ มีแบตเตอรี่ 1 ลูกนะครับ 100 แอมป์นะครับ ก็เดินสายมานะครับ วันนี้ก็จะมีหลอดไฟอยู่ 2 หลอดนะครับ
ข่อยสามแล้วเนาะรอบนั้นข่อยก็ว่าแม่นมัน
2 หลอดนะครับ
หวานเป็นต้นเหลืองๆแล้วอันก็เปื่อย
อีกหลอดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราขึ้นถังไปแล้วนะครับ น้ำเรานะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ น้ำขึ้นถัง เป็นถัง 1,500 ลิตรนะครับจำนวน 2 ถังนะครับ ท่อขึ้นนี่ก็ต่อขึ้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่อลงนะครับ กับวาล์วด้านล่างนะครับ ทดสอบกันนะครับ1,500 ลิตรนะครับ ตัวถัง เรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งของเรานะครับ ทั้งน้ำทั้งไฟนะครับ ใช้ทีวีพัดลมหลอดไฟชาร์จโทรศัพท์นะครับ ใช้งานได้นะครับ น้ำก็ ต่อขึ้นถังให้สำรองใช้ตอนกลางคืนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับ ขอบคุณ มากๆครับผม สวัสดีครับ